สวัสดีครับ วันนี้มาดูผักสวนครัวกันนะครับ แต่ที่จะให้ดูก็คือศัตรูตัวฉกาจของผักสวนครัว อันนี้เป็นฟักทองนะครับ แล้วก็จะเจออันนี้ แมลงวันทองครับเข้าทำลาย เจาะตั้งแต่ลูกยังเล็ก ผมปลูกไว้10 กว่าต้น ไม่ได้กินลูกเดียว มันเจาะหมด ก็เลยต้องทำการ กำจัดมันได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวพามาดูวิธี ทำกับดักแมลงวันทองนะครับ อย่างอันเนี้ย ลูกเล็กเนี่ยมันก็เจาะเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้พามาดู ตัวกับดักนะครับ ที่ใช้ดักแมลงวันทอง อันนี้ทำไว้ 5 วันละ ดูปริมาณมันนะครับ มันเข้ากันอยู่เลย เต็มไปหมด ปลูกอะไรก็ไม่ได้กิน มันจัดหมด เนี่ย อย่างอันนี้น้ำเต้าจีน มันก็โซยไป เราก็ต้องกำจัดมันโดยทำกับดัก นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เพียบ เอาแบบทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ขวด อันนี้ผมใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็เจาะฝามันให้เป็นรูให้เชือกสอดเข้าไปได้นะครับ สอดเชือก แล้วก็ผูกสำลีไว้ข้างใน โดยสำลี นี้จะมี หัวเชื้อ ล่อแมลงวันทอง ซึ่งเป็นสารที่เรียกว่า เมทิลยูจีนอลนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เมทิลยูจีนอล จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ขวด100 กว่าบาท ใส่ไปหยด2หยดในสำลีนะครับ แล้วก็เจาะทางเข้าให้มัน เจาะทางเข้า แล้วก็เอาคอขวด น้ำดื่มขนาดเล็ก แปะเข้าไป แล้วข้างล่างผมใส่น้ำไว้ เวลามันเหนื่อยมันก็จะตกลงมาอยู่ข้างล่าง ตัว เมทิลยูจีนอลเนี่ยน่าจะเป็นฟีโรโมน เป็นสาร กลิ่นของตัวเมียซึ่งในขวดนี้น่าจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ล่อตัวผู้ออกมาให้ไข่มันฝ่อเพราะว่าแมลงวันทองเวลามันไปเจาะผล มันจะไข่ไว้ แล้วมันจะฟักออกมาเป็นหนอน มันก็กินผลไม้ของเรานะครับกินผักของเรา อย่างฟักทองผมเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย พอล่อมัน ไปเนี่ย มะเขือเทศรอดแล้วมะเขือเทศ ห้อยหัว เป็นไม้ประดับของที่บ้านนะครับ มะเขือเทศ กับ พิทูเนีย อันนี้รอด สุกแล้ว ห้อยหัวนะครับอันนี้กระถางนี้พิทูเนียตายไปแล้ว อันนี้พริกกับพิทูเนียเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดคลิป การทำ ผักห้อยหัว หรือต้นไม้ห้อยหัวให้ดูนะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเป็นกับดักแมลงวันทองเหมือนกัน นะครับ นี่ตกละผมแช่น้ำไว้มันก็ร่วงลงไป ตายอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง ดินกันให้ฟ่อนอยู่ข้างใน นะครับ นี่เกาะอยู่บนสำลีที่ชุบยูจีนอล เมทิลยูจีนอลไว้นะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับดูแล้วก็ทำ ตามแบบก็ได้นะครับ หรือใครมีวิธีการกำจัดอย่างอื่น ก็เอาที่สบายใจกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ